อันนี้คือเรื่องจริง ปกติเห็นกันผ่านแบบว่าโทรศัพท์ตลอด
เรื่องจริง เพราะว่าปีแรกผม
โควิด
ติดโควิด
โอ้พี่จำได้
ปีที่แล้วอะ
ปีที่แล
ปีที่แล้ว
้ว
นั่นก็
เหมือนไม่อยู่ด้วยกัน
น่า
ไม่อยู่อะไม่
ใช่
จะไม่
อยู่
ไปเอาไปต่างประเทศ
อยู่มีงานหรืออะไรสักอย่าง
เออทำใช่ใช่ใช่ครับไม่อยู่ผมไปต่างประเทศผมไปต่างประเทศ
ตั้งใจใช่ไหมคะ
อุ้ย
เฮ้ย
ความในใจเปย์
ไม่จริงหรอก
เอาเลยเฟย์เอาเลย
แล้วปีนี้ได้ออกงานคู่กันอีกแล้วมันรู้สึกยังไง่บ้างที่รู้สึกว่าในที่สุดก็
ใช ค่ะ
ได้งานด้วยได้เงินด้วยได้ฉลองด้วย
มี วันของเรา
ก็ดีรู้สึกว่าโอ้แบบมันอย่างที่บอกเลยว่าวันนี้อูได้ทำงานด้วยแถมได้ทำงานด้วยกันด้วยก็ยิ่งแบบดีเข้าไปใหญ่แล้วก็ทำงานเสร็จก็น่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรใช่ไหมคะ
ยังไง
คุณทวงกลางวงสื่อเลยเหรอคะ
เอาเลยเอาเลยเฟย์เอาเลย
ต้องการพยาน
ผมก็ได้เตรียมมาแล้วแหละ
เออ เออ
มันก็ค่อนข้างพิเศษมากๆแล้วก็แบบเป็นครั้งแรกในไทยด้วย
ฮะอะไรนะ
ขนลุกแล้วนะ
จริงๆก็คือกระเป๋าคารินแบ็ค
อ๋อ
จริงๆออกงานด้วยกันมันยังมีเขินด้วยกันไหมหรือว่ามันยังรู้สึกว่าทำตัวไม่ถูกไหม
จะเขินตอนโดนสัมภาษณ์นี่แหละ
เอาเหรอ
ใช่ผมนะหมายถึงผมนะคือถ้าเกิดตอนในงานผมเฉยๆแต่ว่าอันเนี้ยจริงๆเลยตั้งแต่แบบมีแฟนแบบอย่างเงี้ย
เฮ้ย
เอ้า
เออน่า
ไม่ชิน
หมายถึงว่าแบบเลยทำให้เรารู้ว่าแบบ เราเป็นคนตอบเรื่องอะไรพวกเนี้ยไม่ค่อยเก่งแต่ว่าแต่ก่อนแบบปากดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออ
แต่พอมีแฟนปุ๊บแบบตอบไม่ค่อยเก่ง
อ่ะแล้วเฟย์ล่ะเฟย์ล่ะ
เก่ง
ก็ที่จริงก็คุ้นเคยขึ้นแล้วก็แบบค่อนข้างแบบชินขึ้นหมายถึงว่าเวลามากับพี่บอยก็เหมือนมีคนมาช่วยดูแลในงานด้วยถึงคุณแม่ก็จะไม่มาวันไหนก็
ผู้ใหญ่
เขาดูแลดีแค่ไหน
มาพี่บอย ก็ดูแลหน้าตาภูมิใจมากเลยอ่ะ
อ่ะช่วงหลังแม่
ดูแลดีวันนี้วันวาเลนไทน์ค่ะ
ช่วงหลังแม่เขาเรียกนะไว้ใจพี่บอยมากขึ้นแค่ไหนเพราะปกติเราต้องมากับคุณแม่
ค่ะ ใช่ก็ปกติคุณแม่ก็จะไปด้วยตามงานแต่พอมีพี่บอยคุณแม่ก็เหมือนจะหายห่วง
เจอ
ไว้ใจ
เพราะว่าพี่บอยค่อนข้างแบบเป็นผู้ใหญ่ที่ทำงานเก่งแล้วก็แบบรู้จักหลายๆคนก็แบบว่าสามารถปล่อยให้พี่บอยช่วยดูแล
ไว้
เขา
เขา
ได้
ต้องไปรับถึงบ้านเลยมา
เข้าทางแม่ยังไงเวลาแบบ
เขาไปรับถึงบ้านเลยมา
ไม่ค่ะ
แม้วันนี้เขาแยกกันมา
มาแยกกันมา
พอดีว่าติดมีผมมีธุระก่อน
ภารกิจก่อนหน้าใช่ค่ะ
ช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเขาเข้าทางแม่ยังไงแม่ถึงแบบไว้ใจเขาขนาดนี้
ก็อาจจะแบบว่าด้วยความที่แบบเป็นผู้ใหญ่อยู่แล้วใช่ไหมเวลาเจอคุณแม่ก็
แก่แหละ
สามารถมีเรื่องคุยกับคุณแม่ได้ทุกเรื่อง
เพื่อนแม่เพื่อนแม่
จริงๆพี่บอยกังวลไหมกังวลมาด้วยความที่
ภูมิใจเหรอ
เข้าตามตรอกออกตามประตูครับผม
เพราะว่า
เออ
เรามีความกังวลมาเพราะปกติคือเขาจะไปกับคุณแม่ตลอดคุณแม่ก็จะมา
ดูแล
ดูแลทุกอีเวนต์
อ๋อไม่ก็ ไปด้วยกันได้อยู่แล้วครับโดยส่วนตัวแล้วผมก็เป็นคนที่ค่อนข้างเข้ากับผู้ใหญ่ได้ดีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าทั่วไปอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็ แล้วก็ยิ่งเคยไปทริปด้วยกันกับคุณแม่ด้วย หลายทีแล้วนะครับใช่ก็เลยทำให้แบบ จะใช้คำว่าสนิทกับผู้ใหญ่มันก็จะเกินไปแต่หมายถึงว่าก็คุ้นเคยครับหมายถึงว่าก็กล้าที่จะคุยกับคุณแม่ได้ทุกเรื่องคุณแม่ก็แบบให้การต้อนรับผมอย่างดีครับผม
อ่ะแล้วคืนนี้เตรียมวางแผนยังไงฉลองที่ไหน
วาเลนไทน์วาเลนไทน์
เดี๋ยวพาไปกินข้าวครับผม
ที่
ยังไม่ได้คิดแล้วจริง
เอาเต็มหมดแล้วมั้ง
เป็นคนละที่จริงเหมือนค่ะใช่
ๆความจริงคือเราไปกินข้าวกันมาก่อนแล้วแบบเป็นพรีวาเลนไทน์มาก่อนแล้ววันหนึ่งครับผมวันนี้ก็เดี๋ยวมันก็ต้องมีที่ของเราอะนะ
หลังรถเตรียมดอกไม้ไว้กี่ดอกครับคุณบอย
ไม่ต้องพูด
ไม่คาดหวังดอกไม้เราอยาก เก็บเป็นม้วนม้วน
อันนี้ยิ่งไม่ต้องพูด
เอ๊ะหรือว่าจะซ่อนในกระเป๋า
เฟย์คาดหวังไหมเฟย์คาดหวังไหม
เฟย์คาดหวัง
คาดหวังอะ
ไม่ปฏิเสธ
ตอนแรกไม่ได้คาดหวังเพราะพี่พูดแล้วอ๋อจริงด้วย
ต้องนึกตามอ๋อ
มันจะต้องมีอะไรสักอย่าง
มันจะต้องไม่เสียยี่ห้อสายเปย์
มันก็ต้องมีอะไรบ้างแหละใช่ไหม
ไหนๆก็เป็นปีแรกที่ได้ฉลองด้วยกันแล้ว
ใช่
จริงๆเรา
ไม่เคยค่ะ
มันจะต้องครบตั้งแต่ปีที่แล้วปีที่แล้ว
ใช่ ครบวาเลนไทน์วันเกิด
ความจริงก็คือมีทบจริงๆแหละเพราะว่าหมายถึงว่าทบจากตอนวันเกิดเพราะว่าความจริงอะตอนวันเกิดเขาที่ไปเขาไปต่างประเทศ แล้วผมอะความจริงต้องตามไปแต่ว่าผมอะดันไม่สบายไง ก็เลยอดไปครับผม
แปลก
แต่ว่าทบแต่ว่าไม่ได้แต่ว่า
ไม่รู้ว่าได้อะไร
ไม่ได้มาโปะในวันนี้ไปโปะมีแต่มีโปะ
เซอร์ไพรส์ไหมคิดว่าน้องจะเซอร์ไพรส์ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน เป็นคนแบบเซอร์ไพรส์ไม่ค่อยเก่งด้วย
คือแบบเขาไม่ได้แยบอะไรมาก่อน
แล้วก็ตอนนี้มันจะไม่เซอร์ไพรส์แล้วตอนนี้ ตั้งแต่ตรงนี้ตั้งแต่แบบประมาณ5 ปีที่แล้วมันเริ่มเซอร์ไพรส์
ไม่ยังนึกไม่ออกหรอก
จริงๆเฟย์รู้ไหมว่าเราจับทางเขาออกไหมว่าถ้าเขา จะเซอร์ไพรส์เราหรือว่าเขามีท่าทางลุกลี้ลุกลนหรือยังไง
ไม่เลยแต่ว่าจับทางไม่ออกด้วยเพราะว่าพี่บอยจะเป็นคนที่เวลาเราบอกหนึ่งเขาจะซื้อสองเวลาเราบอกสองเขาจะซื้อหนึ่งจะเป็นประมาณนั้นเพราะฉะนั้น
แล้วเราถูกใจไหมอ่ะ
ก็ถูกใจอะไรที่มาจากพี่บอยก็ชอบหมด
โอเคชอบคำนี้ชอบคำนี้ ไม่ได้เน้นมูลค่าอะไรอะไรพวกนี้ชอบคำนี้
แหวน
แต่ย้ำนะ
แต่ย้ำนะ
แหวนไหมปีนี้แหวนไหม
ไม่แต่ว่าคือปกติแล้วตามเทศกาลอะไรผมก็มีของขวัญให้เฟย์ตลอดอยู่แล้วทุกเทศกาลยกเว้นวันเกิดที่ผ่านมานี่แหละที่แบบว่ามันเกิดสุดวิสัยจริง
แล้วปีนี้แหวนจะมาไหม
คุกเข่าไหมต้องคุกเข่าไหม
ๆอุ้ย ไอ้คุณว่าไง
ซ้อมไหม
เพราะว่าเขาไม่ตอบว่าเขาพร้อม
คุณลองโชว์นิ้วดูสิคะว่ามันว่างไหมคะตอนนี้
ใช่โดยเฉพาะ
วันนี้เราไม่ใส่แหวนมาเลยนะ
ใช่วันนี้ไม่ได้ใส่อะไรเลยเป็นเรื่องของอนาคต
นิ้วโล้นอยู่นิ้วโล้นอยู่
พร้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวแหมเดี๋ยวก็มา
ลองกรีดนิ้วดูสิคะว่ามันโล่งขนาดไหนคุณ
กรีดด้วย
ยาวด้วยนะคะ
ไม่งั้นถามคุณเฟย์ถ้าถามเรื่องแต่งงานเรามองตรงนี้ยังไงบ้าง
อันนี้เขาเปิดแอร์วะเนี่ย
ร้อนเหรอ
จริง
เราใส่เสื้อ
ใส่เสื้อหลายตัวค่ะ
โดยส่วนตัวก็คือไม่ได้เคยแบบว่ากำหนดเวลาว่าเฮ้ยอายุเท่านี้จะต้องแบบว่าถึงวัยที่แต่งงานรู้สึกว่าถ้ามันแบบพร้อมเมื่อไหร่ก็คงมาอย่างธรรมชาติเอง
ครับผม
ระยะเวลาที่คบกันมันมีผลไหมหรือว่าไม่จำเป็นถ้าวันนี้คุกเข่าก็ได้เลย
แก่แล้วทำไมแก่แล้วทำไม
มีอะไรอยู่ข้างล่าง
กลายเป็นเด็กกังวลแล้วนะ
ก็ที่จริงก็คือระยะเวลาก็มีผลต่อการแบบทำความรู้จักกัน
แล้วณวันนี้
คือยังไม่ถึงวันนั้นมันยังนึกภาพไม่ออก
แล้วณวันนี้คือต้องรู้จักคุณบอยกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยถึง100ยังหรือว่าเกิน100แล้ว
ก็รู้จักเยอะอยู่ แต่ว่ายังไม่ถึงวันนั้นก็นึกภาพไม่ออกเหมือนกันว่าจะเป็นยังไง
อย่างก่อนหน้านี้พี่บอยก็ออกงานกับแม่แล้วแม่ก็พูดขึ้นมาประมาณว่าเขาไม่กดดันหรอกแต่เขาอยากได้หลานแล้ว
แล้วพี่บอยตอบว่าอะไรคะ
อุ้ย
ผมก็เลยบอกว่า มันก็ต้องเป็นความพร้อมของทุกๆฝ่ายอะไรอย่างนี้
พี่บอย บอกเขาพร้อมแล้วนี่
บอกคุณบอกเหรอ
ใช่เขาบอกว่าพร้อมตั้งแต่เรียนจบแล้ว
ใช่อันนี้ก็เป็นเรื่องจริงความจริงแล้วผม
เขาไม่เข้าวงการ
ผมก็อยากมีครอบครัวอยู่แล้วอยากมีลูกอยากมีหลานอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ต้องรับคือแต่ผมก็ไม่ได้ว่ากดดันเขาหรืออะไร แต่หมายถึงว่า เราเหมือนกับเราก็ใช้เวลาศึกษากันไปเรื่อยๆก่อนเดี๋ยวมันถึงจังหวะที่เหมาะสมเดี๋ยวมันก็เกิดขึ้นเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าการแต่งงานบางทีผมว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องแค่ของกับเฟย์ด้วย มันก็เป็นเรื่องของแบบรวมๆนะครอบครัวทั้งสองฝั่งอีกอะไรอีกหลายๆอย่าง
ใน part ของคุณเฟย์ล่ะคะ ถ้าคุณบอยปกรณ์เคยตั้งเป้าหมายนี้เรายังไงบ้างเป้าหมายของเรา
เป้าหมายของเราก็ขอโทรปรึกษาแม่แป๊บนึง
จริงๆแม่ไม่เคยถามนะ
คุณแม่ไม่เคยนะคะ ด้วยความที่สำหรับครอบครัวเราก็อาจจะรู้สึกเหมือนแบบเป็น ยังเด็กเล็กอยู่หรือเปล่าไม่รู้คุณแม่ก็ยังไม่ได้เคยพูดเรื่องนี้จริงๆจังๆแต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็คืออยู่ในสายตาตลอด แล้วก็มีอะไรก็คือคิดว่าน่าจะให้คะแนนในใจอยู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าวันนั้นอะไม่
ใช่ก็เวลาไปเที่ยวกันกับแม่กับเฟย์ผมก็ไม่ได้ดูแลเฟย์ดูแลแม่คนเดียว
คะแนนจิตที่ใส่จะเพิ่มขึ้น
เอาตรงนั้นเน้นตรงนั้น
วันนั้นก็ไม่ต้องมาถามเลยนะถาม
เวลากินข้าวก็เลี้ยงแค่แม่คนเดียว
อ๋อตักให้แม่ก่อนเหรอ
ตอนนี้เต็ม10ทุกช่องแล้วมั้งคะ คะแนนของคุณ
วันนี้เป็นเพื่อนแม่
บอย
คุณแม่นะคะ
อ่ะคุณบอยคิดว่าระยะเวลามันมีผลไหมกับการที่เราจะมีครอบครัวนะวันเนี้ย
ก็มีนะครับก็มีความจริงผมว่าเวลามันก็มีผลแหละนะครับ มันก็ถึงจังหวะที่เหมาะสมเดี๋ยวมันก็ แต่ผมก็ไม่ได้บอกหรอกว่ามันต้องกี่ปีกี่ปีบางคู่ก็2 ปีแต่งบางคู่5 ปีแต่งบางคู่10 ปีแต่งก็ไม่มีอะไรตายตัว
แต่ณตอนนี้ชีวิตเราพร้อมทุกอย่างลงตัวพร้อมจะมีครอบครัว
ก็พร้อมนะครับ เพราะว่าคือถ้าเรื่องของการทำงานเราก็ยังวุ่นกับการทำงานเหมือนเดิม แต่ว่า position ของการทำงานเราก็มีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็เหมือนกับให้เวลากับตัวเองมากขึ้น ให้เวลากับครอบครัวมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือเราจะมาก่อนเจมส์จิแน่นอน
วาย
เหรอ
หรือก่อนพี่เกสให้เลือก
อ้าวคุณเกสนี่เราก็อาจจะคาดเดาไม่ได้
เอาอีกแล้วนะเอาอีกแล้วนะเอา
ถูกต้อง
โบยกันไปโบยกันมา
เขาอาจจะเปิดตัวปั้งขึ้นมาอย่างงี้
ระหว่างเกส
เขาก็พร้อมทองเทิงอะไรเขาก็พร้อมอะ
แต่เฟย์ดูมีพิรุษนะคะเมื่อกี้ค่ะ
เราคิดว่าใครจะไปก่อนกันหรือว่าเราก่อน
เกส
เจมส์จิ
เจมส์จิ
อเล็ก
อเล็ก
คุณว่าใคร
อเล็ก
ผมว่าอเล็ก เพราะว่าคู่นี้เขาแบบปานจะกลืนกิน
อเล็กโบ
ทำไมเราคิดว่าเขามีเปอร์เซ็นต์ไปก่อน
เพราะว่าเขาดูแบบเขาดูหอมหวานนะเนาะแบบรักกัน
เขาดูตัวติดกันตลอดเลยแบบขาดกันไม่ได้
ตัวมันจะติดอะไรกันขนาดนั้นก็ไม่รู้
อ่ะแล้วคู่เราอ่ะเราจะไปก่อนแล้วคู่เราจะเป็นอันดับไหนอ่ะถ้าอเล็กอันที่หนึ่งแล้ว
ก็คิดว่ามันน่าต้องก่อนไอเกสนั่นแหละ
อันนี้คือขิงหรือ
แล้วเจมส์จิอ่ะแล้วเจมส์จิอ่ะ
เจมส์จิก็ไม่แน่นะถูกไหมใช่ไหมเพราะว่าเขาก็
สุกงอม
ใช่เขาก็สุกงอมกันแบบเนี่ยเขาก็ไปเที่ยวอีกแล้วเห็นไหมอะไรอย่างเงี้ย
สรุปเป็นบอยเฟย์
ไม่รู้ไม่รู้คาดเดาไม่ได้
อีกเรื่องนึง
นะ
ถามน้องเฟย์ อะไรคนอยากรู้สถานะ
ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ตอบอะไรได้แค่ไหน
น้องเรา
ก็ เราก็เรียกว่าเอาจริงพอเป็นเรื่องของคนสองคนน่ะถึงแม้เราจะเป็นน้องใช่ไหมคะที่จะสนิทกันหน้าทุกคนกุ้มกิ่มมากตอนนี้แต่ว่าเอาถ้าพูดตรงๆก็คือไม่ได้แบบ ไม่ได้รู้เรื่องขนาดนั้นเพราะว่าจะไม่ใช่เป็น feel ว่าเอ้ยถ้าเขาอยู่ในอารมณ์ที่เขาอยากเล่าพี่สาวเราคงเล่าเองอะไรเงี้ยเราก็แบบสังเกตอยู่ห่างๆใช่ค่ะก็คิดว่าถ้าเกิดว่ามีงานไหนที่ได้เจอพี่พังก็ถามเจ้าตัวเองน่าจะดีกว่า
แสดงว่ามีคนมาสอบถามเยอะ
เยอะเหมือนกัน
ก็เยอะอยู่ค่ะเยอะอยู่ซึ่งเราเองก็ตอบไม่ได้แล้วก็พอเป็นเรื่องของพี่สาวด้วยคนใกล้ตัวเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราไม่อยากตอบแทนเขารู้สึกว่าเป็นเรื่องของใครเป็นเรื่องของคนสองคนนั้นก็อยากให้เขาได้เป็นคนพูดถึงเรื่องเขา
ตัวเฟย์เองก็เลือกที่จะไม่ถามเขาโดยตรงด้วยใช่ไหม
ใช่เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วในเรื่องของพี่สาวเราว่าถ้ามีอะไรที่เขาอยากจะให้เราได้รู้จริงๆเขาก็จะมาหาเราแล้วจะมาเล่าให้ฟังเอง
แต่เราเห็นทุกอย่างตามข่าวที่ผ่านมา
เราก็เห็นเราก็ติดตามเหมือนพี่ๆเลยก็เป็นชาวเน็ตท่านหนึ่ง หนูก็เป็นอย่างนั้นเลยแต่ว่าเราก็โอเคก็ อย่างนั้นแล้วก็แบบสังเกตพฤติกรรมอยู่ห่างๆอะไรเงี้ยค่ะแต่เรื่องโดย detail อะไรก็อาจจะต้องไปแบบว่าถามกับเจ้าตัวเองจะรู้แบบมากที่สุด
แต่ตอนที่เราเจอเขาคือทุกอย่างโอเคไหมครับแต่ว่ายิ้มแย้มแจ่มใส
ยิ้มแย้มแจ่มใสค่ะพี่สาวก็ยังแบบไปแบบเที่ยวเที่ยวอะไรอยู่ยังยิ้มแย้มแจ่มใสได้อยู่
โอเคนะ
อะไร
ไม่รู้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 
ค่ะ
โอเค
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ทันแล้วอ่าน
ทำไม ไม่เชื่อเหรอ
หน้าเรา